ระยะทางก็ประมาณ 1,000 เมตรนะฮะ The distance is about 1,000 meter. Now coming. This is a super open category. Super open category ก็ตรงสองบ่อเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ The big pond, two big pond is the highlight. คันที่ตามหลังมานี่ยังห่างไกลนะรถสะดุดอยู่เรื่อยฮะ มีปัญหาครับ รถสะดุดมีปัญหา แล้วดูที่ว่าใคร ไม่น่าจะเป็น เครื่องมีปัญหาด้วยครับ เอาแล้วเป็นเหมือนกันฮะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเขากำลังมาก่อน เอาละกำลังสู้กันนะ เดี๋ยวผมยัง ไม่แน่ใจว่าใครเป็นใครนะฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้น่าจะเป็นปอมนะฮะ นี่น่าจะเป็นปอม ให้ดูหมายเลขอะไรเขาแก้ไขได้แล้วฮะ ต้องเป็นบ่อลึกนะฮะ เป็นบ่อลึกสองบ่อ ส่วนทางด้านนี้น่าจะเป็นด้านนี้น่าจะเป็น ทีมของมุลินี่แหละครับ น่าจะเป็นจอมบูดีเดือดฮะ จอมบูดีเดือดธนชัยมุลิครับ ก็เป็น อดีต แชมป์10 เซียน2 สมัย น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ ดูลักษณะรถลงไป เอาพลิกแล้วครับพลิกแล้วพลิกแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยพลิกแล้วครับ พลิกแล้วฮะ พลิกแล้วครับ พลิกแล้วฮะ พลิกแล้วครับ พลิกแล้วฮะ กำลังแก้ไขอยู่นะครับ
รถดับรถดับ
ยกตัวอย่าง จบไว้ แล้วก็วิ่งจาก ไป
ว่าส่งในกลุ่มนะ ไม่ได้นะ ผมทำไฟให้นะ
อันนี้ก็เหมือนกัน จะวิ่งแล้วนับเวลา ใครทำเวลาได้น้อยที่สุด ถือว่าเป็นแชมป์นะครับ
ยอมแล้วนะฮะ ยอมแล้วครับส่วนปอมเราไปได้แล้วนะแต่ว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่รุ่น Super Open